สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับ เป็นเรือบังคับวิทยุ Thunder Monster นะครับ เป็นระบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นระบบเจ็ตนะครับ ปั๊มเจ็ตเนี่ยนะครับ เป็นระบบดูดน้ำพ่นนะครับ คือไม่ไม่ได้ใช้ใบพัดแรงดันน้ำเหมือน เรือตระกูลอื่นนะครับ อันนี้เป็นปั๊มปั๊มน้ำแรงดันนะฮะ มีสองสีนะครับ สีดำแล้วก็ตัวสีลายพรางนะครับ เป็น TY เจ็ดสองเจ็ด นะครับ รหัสรุ่นนะฮะในกล่องที่ให้มานะครับ ก็มีรีโมทคอนโทรลนะครับ เป็นแบบไกปืน ปรับฟังก์ชันได้นะครับ เลี้ยวกินซ้ายกินขวา ปรับคันเร่งพวกนี้ได้หมด ในชุดมี ยู เอส บี Charger มาให้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเรือเป็นระบบปั๊มน้ำนะเวลาเรือวิ่งก็จะดูดน้ำเข้าช่องใต้ท้องแล้วก็พ่นออกด้านหลังนะครับ ไม่มีหางเสือนะครับ เป็น servo เบี่ยงเบนทิศทางของน้ำนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับนะครับอ่าช่องใส่แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ลงไป นะครับ เสียบ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ มอเตอร์จะอยู่ด้านใน มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ให้อยู่ด้านใน โอเคนะครับ แล้วก็ล็อก ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง คือเหมือนเป็นเสาเรดาร์ตกแต่งของเขานะฮะ ก็ใส่ไปเพื่อความสวยงามด้วยก็ได้ ใส่ทางไหนกันแน่ ทางนี้เหรอ โอเค ประมาณนี้นะครับ <coughs> รีโมทคอนโทรลเปิดนะนะเดี๋ยวลงไปทดลองในอ่างน้ำนะครับ สวัสดีครับ อ่า มา เดี๋ยวมาลองทดสอบกัน ตัวนี้มีระบบลักน้ำนะ น้ำก็จะระบายออกตรงนี้นะครับ คือน้ำระบายความร้อนมอเตอร์นะครับ ดูดเข้าไปวนในมอเตอร์แล้วก็จะทิ้งออกตรงนี้ด้วยนะ มาลองดูนะครับ โอ้ แรงนะข้อดีของมันก็คือมันไม่ต้องไปกลัว ไอ้พวกเศษหญ้าไปพันในมอเตอร์นะครับ ถอยหลังได้นะ แต่ถอยหลังมันจะช้าหน่อย อันนี้ปรับคันเร่งสุดนะ เมื่อกี้ยังลองเซิร์ฟเซิร์ฟดู เดี๋ยวลองอัดนะครับ ตัวนี้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห เลยนะครับ ทะลุ เหินอ่างขึ้นมาเลย ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ เวลาการเล่นนะ ไม่ใช่เวลาชาร์จแบต ชาร์จแบตมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณแบตที่เหลือนะว่ามันเหลือมากเหลือน้อย การชาร์จทุกครั้งมันจะไม่ได้ใช้เวลาเท่ากัน แต่เมื่อแบตเต็มเนี่ยก็คือการเล่น สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สิบห้า ยี่สิบ นาทีเล่นแบบไหนให้มันถึงนะครับ ก็ประมาณเนี้ย ถึงแน่นะครับ แล้วก็ลอยลำอยู่เฉยๆเล่นบ้างอะไรบ้าง ก็ถึง ยี่สิบ นาที ถ้ากดปื๊ดป๊าดเนี่ย สิบ นาที แปด นาทีก็หมด โอ้โห มีผลกระทบ จากเด็กน้อยนิดหน่อย เด็กน้อยชอบใจ มา สนใจถามได้นะน้อง ที่ขายอยู่ แรงนะครับ นะฮะ ปั๊มน้ำแรง แรงดันนะฮะ คล่องตัวเลี้ยวคล่องเลย ครับเป็นไงนะครับ ถูกใจไหมนะครับสำหรับสายเรือวันนี้ก็หน้าฝนบ้านใครน้ำท่วมก็สั่ง ไปเล่นได้นะครับโอเคครับสำหรับใครชื่นชอบนะ ติดต่อสอบถามที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับมีสินค้า เกี่ยวกับเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับเรือบังคับเฮลิคอปเตอร์โดรนนะครับ มีหมดนะครับผมโอเคครับผม